ผิดมากไหม ฉันรักเขามันผิดมากไหม ฉันจะไม่ฝืนความรู้สึกของ
ทำไมเป็นแบบนี้ คุณคะ ทำไมชีวิตเมย์มันถึงยากขนาดนี้ ทำไมเมย์ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วยคะคุณ สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศเมฆขลาเองค่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเมย์ทุกคนคะเมย์สับสนไปหมดแล้วอะเมย์ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นอีกจะมีใครตามมาทำร้ายเมย์อีกหรือเปล่า ดีนะคะที่เมย์เนี่ยมีคุณคอยช่วยเหลือขอบคุณคุณมากๆนะคะแต่ เมย์ขออีกอย่างได้ไหมคะคุณช่วยเมย์หน่อยช่วยให้ฝนน้อยลงจากนี้หน่อยได้ไหมคะช่วงนี้ฝนเยอะเหลือเกินค่ะเนื่องจากว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณภาคกลางประกอบกับมีร่องมรสุมพัดผ่านภาคกลางและภาคตะวันออกและยังมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยทำให้ทุกภาคเนี่ยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในพื้นที่เสี่ยงภัยต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเมย์จะพาไปดูอากาศต่อว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรสำหรับภาคเหนือค่ะภาคเหนือมีฝนได้ 70% ของพื้นที่นะคะระวังฝนตกหนักที่สุโขทัยพิจิตรตากกำแพงเพชรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะภาคอีสานมีฝน 70% ของพื้นที่เช่นกันระวังฝนตกหนักที่เลยชัยภูมิกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางมีฝนถึง 80% ของพื้นที่ค่ะระวังฝนตกหนักถึงหนักมากทุกจังหวัดภาคตะวันออกมีฝน 70% ของพื้นที่ระวังฝนตกหนักได้ทุกจังหวัดค่ะทะเลนั้นคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝน 60% ของพื้นที่มีฝนตกหนักได้ที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และชุมพรทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรฝั่งอันดามันฝนเยอะนะคะ 80% ของพื้นที่ระวังฝนตกหนักถึงหนักมากทุกจังหวัดเลยทะเลนั้นคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็มีฝนเยอะ 80% ของพื้นที่ระวังฝนตกหนักถึงหนักมากกันด้วยนะคะ คุณคะ เมย์ขอคุณได้ไหม คุณอย่าทำร้ายชนได้ไหมคะ เมย์อยากจะให้เรื่องทุกอย่างมันจบ ทำไมอย่างนั้นน่ะ คุณฆ่าเมย์เลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่กล้าเมย์จะฆ่าคุณเอง เมย์ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าต่อจากนี้เนี่ยชีวิตของเมย์จะเป็นยังไง คืนนี้รอชมพร้อมกันนะคะตอนจบของละครแม่เบี้ยเปิดทั้งทีวีเปิดทั้ง Facebook Live เอาไว้คุยกันเมาท์มอยกันให้เต็มที่เลย สวัสดีค่ะ คุณค่ะ
ความรู้สึกของตัวเอง ฉันจะรักใคร